สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูนะครับการเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนครับยางปัดน้ำฝนด้วยตัวเองนะครับโคตรจะง่ายเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับยางปัดน้ำฝนของเรานะครับก็ใช้ไปนะครับสักระยะหนึ่งประมาณปีหนึ่งนะครับเนื่องจากมันตากแดดตากฝนนะครับก็จะทำให้มันกรอบนะครับนี่นะครับหมดสภาพนะครับยางหมดสภาพนะครับทีนี้มีวิธีการเปลี่ยนด้วยตัวเองยังไงนะครับอันดับแรกนะครับให้เราวัดดูก่อนนะครับว่า ยางปัดน้ำฝนของเราเท่าไหร่อันนี้สิบแปดนะครับ อ่ามันจะไม่เท่ากันครับความยาวมันจะไม่เท่ากันอันนี้อ่ายี่สิบ อันนี้ประมาณยี่สิบนะครับยี่สิบนะครับ อ่ายี่สิบ สิบแปด ยี่สิบนะครับทีนี้เรารู้แล้วนะครับว่าสิบแปด ยี่สิบเราก็ไปหาซื้อนะครับ อ่าเวลาเราไปซื้อเนี่ยนะครับบางทีเขาก็มีแพ็คมาเลยนะครับว่าสองอันนะครับมันจะเขียนไว้เลยว่าสิบแปด ยี่สิบนะครับแต่อีกบางอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับมันก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเป็นชิ้นใครชิ้นมันนี้สิบแปดนะครับอันนี้ยี่สิบอ่าเราสั่งซื้อมาแล้วจะเป็นออนไลน์หรือร้านอะไรก็ได้นะครับผมซื้อมาจากร้าน ดี ไอ วาย ง่ายๆเลยนะครับอ่าทีนี้เปลี่ยนยังไงนะครับวิธีการเปลี่ยนก็โคตรจะง่ายเลยนะครับอ่าเราจับขึ้นมาแบบนี้นะครับดูนะครับให้เราสไลด์ถอยหลังไปนะครับมันจะแค่ล็อกอยู่แค่นี้ครับกดสไลด์ถอยหลังไปนะครับ นี่นะครับสไลด์ถอยหลังไปแล้วก็ออกแล้วนะครับแค่นี้นะครับจะล็อกอยู่แค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วเราก็แกะนะครับแกะอันใหม่ออกมานะครับแกะออกมานะครับแล้วเขาก็จะมีนะครับยางรอง นี่นะครับมียางรองให้ด้วยแล้วก็ยางรองออกนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราก็นะครับอ่ามันจะมีอ่าตัวนี้นะครับนี่นะครับเป็นลักษณะของการจับตรงนี้จับขึ้นมานะครับงัดขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่างัดขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ เอานะครับใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับเอาทางนี้นะครับมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับเอาใส่เข้าไปแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็เอาลงมาข้างล่างนะครับ อ่าแล้วก็นี่นะครับ พอเสร็จแล้วก็ดึงถอยหลังมานะครับย้อนสอนกลับมาแบบเดิมแบบนี้ล็อกแล้วครับเนี่ยแล้วก็ตัวนี้มันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับกดล็อกลงไปปุ๊บแบบนี้นะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นได้ยางใหม่ที่พร้อมที่จะปัด อ่าน้ำฝนที่มันตกลงมาในหน้าฝนนี้นะครับได้อย่างสวยงามสมบูรณ์นะครับปลอดภัยด้วยนะครับ อ่าอีกฝั่งหนึ่งก็ทำในลักษณะเช่นเดียวกันนี้นะครับอ่าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับในการเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนด้วยตัวเองนะครับแสนจะง่ายเลยนะครับถูกด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ